อืม
สิบเอ็ด
ผลงานผลงานมือนี้
สิบสอง
ปลาสลิดกับ ปลาเข็ง เนื้อปลาเข็งว่า
สิบสอง
เฮ้ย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  จอบแล้วจอบแล้วดีดหูจะเคลียร์กัน อืม
สิบสี่
เข็งสามตัวนี่มั้ง
หมดแล้ว นั่นไง
ว่า <laughs> ปลาเข็งมันต้องสามตัวไง รอบแรกได้ รอบแรกได้สอง
สิบสี่ตัว
อืม อืมถือว่า ได้หน่อยก็รอบที่แล้ว <laughs> รอบที่แล้วได้ตั้งเลย ยี่สิบกว่าตัว
อะไรเนี่ย
ปลาเข็งปลาเข็ง เออ
อืมโทรมาแล้วแม่
โอ้ตัวนี้แม่ใครแน่นอนเลยนี่
เดี๋ยว เออ จะกินอะไรนี่ หืม เย็นนี้อ่ะ
นี่นี่แม่ไข่ก่อน ต้องไข่อืมเต็มตาเลย
อืม
<laughs> เต็มตา
นี่ไปตึกแหก็โอ้โหใหญ่มากได้ปลาสลิดมาสิบกว่าตัว